การหายใจอย่างมีสติแบบพุทธคือหนทางชีวิตที่พ้นทุกข์ได้จริง การได้หายใจทำให้คุณมีชีวิต การหายใจเป็นช่วยให้ชีวิตเป็นสุข ส่วนการหายใจอย่างมีสติแบบพุทธ คือหนทางชีวิตที่พ้นทุกข์ได้จริง แม้จะไม่ตั้งใจ แม้หลับไหลอยู่ ร่างกายก็มีระบบอัตโนมัติในการดูดลมเข้าและพ่นลมออก และนั่นก็คือการหายใจเพื่อให้มีชีวิตรอด ทุกชีวิตพยายามรักษาตัวเอง โดยไม่จำเป็นต้องออกแรงคิดแต่อย่างใด แต่การสร้างอัตโนมัติใหม่ เริ่มจากการมีศิลปะผ่อนสั้นผ่อนยาว รู้จักดื่มด่ำกับลมหายใจที่นิ่มนวล ทำความผ่อนคลายให้ร่างกาย และทำความสบายให้จิตใจ คือหนทางรอดชีวิตอย่างเป็นสุข ไม่ใช่รอดเพื่อเจอทุกข์นานาไปวันๆ หลังจากหายใจอย่างเป็นสุขได้ และตั้งมุมมองให้ตรงตามจริง เห็นว่าลมเข้าแล้วต้องออกเป็นธรรมดา เห็นว่าแม้เกิดสมาธิ กายใจระงับความกวัดแกว่ง ลากลมยาวได้อ่อนโยนแสนสุข ในที่สุดร่างกายก็ปรับเปลี่ยน ลากลมได้สั้นลง ไม่สดชื่นเป็นสุข คงเส้นคงวาตลอดไป จิตใจเคยนิ่งนานแค่ไหน ก็กลับมาฟุ้งได้ เมื่อเจริญสติ โดยหายใจจนสติเจริญ ย่อมได้ชื่อว่าเห็นแก่นชีวิต เห็นลมหายใจ เห็นจิตวิญญาณ เป็นของชั่วคราว เปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปเป็นอีกสิ่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลา เมื่อนั้นอุปาทานย่อมขาดที่ตั้ง และนั่นเอง เรื่องวุ่นวายภายนอกย่อมรบกวนจิตใจภายในไม่ได้ เหลือแต่จิตเป็นอิสระจากการรบกวนอยู่ ทุกข์จึงหายไปณที่นั้นเองหลักใหม่ของการเจริญสติที่แสดงว่าคุณมาได้ไกลแล้ว คือการเลิกคิดมาก แค้นมาก สังเกตง่ายๆ ตอนอยู่ว่างๆ ถ้าไม่เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาคิดให้เป็นเรื่องอย่างเคย บอกตัวเองเลยว่ามาเกินครึ่งทางแล้ว การเจริญสติถูกทางพุทธ สติต้องเจริญขึ้นเรื่อยๆกระทั่งรู้เห็นจะๆได้เป็นปกติว่า กายใจนี้ไม่เที่ยง กายใจนี้ไม่ใช่ตัวตน หมายความว่าถึงจุดหนึ่ง คุณจะรู้สึกราวกับเข้ามาอยู่ในร่างเปล่าที่แปลกปลอม หรือเหมือนวิญญาณที่ว่างจากใบหน้า ไม่จำว่ากายนี้ใจนี้เป็นของใคร ได้แต่เห็นเป็นของหลอก สุขทุกข์และความนึกคิด เหมือนเปลวพยับแดดที่เปลี่ยนรูปไปเรื่อย สติตั้งมั่นอยู่โดยไม่มีการนิยามว่า ฉันชื่ออะไร ฉันก้าวหน้ามาถึงไหนแล้ว แต่แม้ยังไม่ถึงจุดนั้น อย่างน้อย การเจริญสติที่ถูกทาง ต้องพาคุณมาถึงจุดที่รู้ทันว่า ความคิดความรู้สึก เป็นสิ่งที่ผ่านมาผ่านไป ไม่ควรให้ค่าไม่มีราคา ไม่ต่างจากเมฆหมอกที่ก่อรูปแล้วเลือนลง แม้กลุ่มความคิดอาจจะยังเกิดดับเท่าเดิม แต่คุณจะรู้สึกว่าคิดน้อยลง หัวโล่ง อกว่าง ใจเบา เพราะหลงยึดความคิดมาเป็นของตนน้อยมาก เห็นเป็นปรากฏการณ์ของคลื่นไฟฟ้าในสมอง ไม่เห็นเป็นการปรากฏของตัวคุณ ไม่ถูกกระตุ้นให้จดจำใครบางคน หรือนึกถึงอะไรบางสิ่ง ผุดขึ้นก็เท่านั้น ดับหายก็เท่านั้น มีหรือไม่มี ไม่ทำให้จิตเป็นทุกข์น้อยลงหรือมากขึ้นได้